ສະບາຍດີ ສະບາຍດີໝົດທຸກຄົນເດີ. ມື້ນີ້ກໍພົບກັບຊ່ອງຂອງດຣີມດ້າສາວນ້ອຍ ລ້ອງຊານເນາະທຸກຄົນ. ມື້ນີ້ມາຫຼົກກ້ານາຕົວເອງ ເພາະວ່າເຮັດນາແບບ ເຮັດນາເພິ່ນຄົນອື່ນຫັ້ນ ບໍ່ແມ່ນເຮັດນາຄົນອື່ນ ໄປຂໍເພິ່ນເຮັດເນາະ ເຮັດແລ້ວ ແລ້ວກໍມື້ນີ້ກໍຊິມາຫຼົກນາຕົວເອງ. ແຕ່ຕອນນີ້ແມ່ນອັນ ນ້ຳຍັງບໍ່ມີ ໄຮ່ນີ້ບໍ່ມີ ແຕ່ທາງກ້ອງມັນມີແລ້ວເນາະ. ແລ້ວກໍຊິແບບ ມີໄຮ່ ເອີຍ ນ້ຳຢູ່ໄຮ່ທາງກ້ອງເນາະທຸກຄົນ ນີ້ກໍຊິດຳກ່ອນລະ. ແຖວນີ້ແມ່ນນ້ຳມາແລ້ວກໍຄ່ອຍຊິດຳເນາະ. ຕອນນີ້ແບບນ້ຳແຫ້ງເລີຍ. ປີນີ້ນ້ຳມາຊ້າໆນະແມ່ເນາະ ປົກກະຕິເຕັມລະຕອນນີ້.
ແມ່ນ.
ເທິງກໍຍັງບໍ່ມີນ້ຳເທື່ອ
ທຸກຄົນ.
ຫຼາຍແຕ່ຫົວປີເດ້.
ແມ່ນ.
ຕອນອັນຫົວປີຫັ້ນນ້ຳເຕັມນາ. ຮອດນ້ຳຈົນຖ້ວມກ້າ ດຽວນີ້ນ້ຳບໍ່ມີແລ້ວທຸກຄົນເອີຍ.
ແມ່ນ.
ແມ່ນ.
ບໍ່ແລ້ງຊັ້ນບໍ່?
ຈັກ.
ຈ້າກະຄົງ
ແມ່ນທຸກຄົນ.
ບໍ່ໄດ້ໃສ່ປຸຍ.
ໄຮ່ຢູ່ໃສມີນ້ຳແລ້ວກະຊິໄດ້ດຳ.
ແມ່ນ. ຖ້າ
ໄຮ່ທີ່ບໍ່ມີແລ້ວກະຖ້າ.
ນ້ຳຢູ່ໃສມີແລ້ວກໍຊິດຳກ່ອນ ແລ້ວກໍໂຕບໍ່ມີກໍຢ່າຟ້າວດຳ ບັດມາແລ້ວຄ່ອຍດຳເນາະ.
ແມ່ນ. ມື້ນີ້ສວຍງາມຂະໜາດທຸກຄົນ.
ດຽວໄປຫຼົກກ້າກັນ.
ໄປ.
ໃສ່ແມສພ້ອມ.
ໃສ່ແມສ ກຽມພ້ອມ. ໄປຫຼົກກ້າຢູ່ໃສ? ໄອ້ດີ ແມ່ວ່າບໍ່ຫຼົກຢູ່ຫັ້ນ ມັນສັ້ນ ຫຼົກຢູ່ພຸ້ນ.
ນີ້ຫຼົກງາມ ເຮົາຫຼົກເອົາຕົວຍາວໄປດຳລອງຢູ່ລຸ່ມນ້ຳເລິກຢູ່ລຸ່ມ.
ລຸ່ມນ້ຳເລິກ.
ກ້າສັ້ນເຮົາຕ້ອງໄດ້ເລືອກຫຼົກເອົາ ວ່າມັນຍາວ ອັນນີ້ໄປດຳຢູ່ລອງ.
ແມ່ນ ອັນນັ້ນຂອງນ້ອງ.
ເອົາໄວ້ດຳເທິງໆ.
ແມ່ນ ຄົນ ອັນນີ້ກໍຊິແມ່ນຂອງນ້ອງດາຫຼົກ.
ຍຸມະຍະເລີຍທຸກຄົນ.
ອັນນີ້ກໍແມ່ນຂອງນ້ອງດາ.
ດິນເລິກໄດ້ຫຼາຍນະ.
ຫຼົກແລ້ວຫຼົກແບບສະອາດ ບໍ່ມີຮາກ ເອີຍ ບໍ່ມີດິນຕິດເລີຍເດ້.
ດິນຕິດ ຖືວ່າແມ່ນີ້ເອົາຍາກຂະໜາດເລີຍ ຍົງໄວ້ຢ່າງນີ້ ບໍ່ເຮັດເປັນກອງ ບໍ່ເຮັດເປັນກຳ ເປັນກຳກ່າຍກັນໄວ້ຄືດີ.
ບໍ່ຮູ້ ບໍ່ຮູ້ກ່າຍ.
ໄປກ່າຍມາ ກ່າຍມາ ກ່າຍມາ.
ເຂົ້າງາມໆ ທຸກຄົນ ຂຽວສວຍ.
ມີແຕ່ແຖວນີ້ແຫຼະງາມ ແຖວນັ້ນກໍຫ່າງໝົດ ທົ່ວບໍ່ໄດ້ໃສ່ປຸຍນະແມ່ເນາະ.
ແມ່ນ ທຳມະຊາດບ້ານນ້ອງດີນ້ອງດາງາມຂະໜາດທຸກຄົນ. ອັນນີ້ກໍພາເພິ່ນກັນ
ຈິງວ່າຕ້ອງເຮັດງອກ ມັນກໍຫາອອກໜາບ້ານ.
ຮະ?
ໜາລາວຫັ້ນ
ນີ້ນະ
ໜາລາວບ່ອນຫວ່ານອັນບໍ່ງອກກັບຫວ່ານງອກ ແລ້ວອັນຫວ່ານບໍ່ງອກຫັ້ນບໍ່ອອກ.
ເມຍຂອງເຮົາຄືອອກຊັ້ນ?
ເພື່ອເປັນບົດຮຽນວ່າເຮັດນາຫວ່ານຕົວນີ້ນະຄະ ຫວ່ານຢູ່ຂີ້ຕົມນອນ ເ
ເ
ອົ້າ ແລ້ວເຮົາກໍ
ເບິ່ງໄດ້ດີຂອງໃຫຍ່ ອັນນີ້ຊິອອກ.
ບໍ່ເອົາ.
ແມ່ນ ມັນສົມບໍ່?
ແຖວໃດຄືອອກ?
น้ำเพิ่นบอกเพราะว่าบ่ได้หมกกาบกกาบ่งอก้
โอ กาบ่งาม
สมพ่อดอกกาคืองามไหมล่ะ
จ้าคนงามงามตัวจริง
ท่านเรื่องของข้าวก็ออก
เอ้าเข็มห้วยแปะแดนเฮาดิ
นี่ทุกคนพอแลมาแล้ว
สบายดีเด้อทุกคนสบายดี
ก็แล้วไปตัดหญ้าเมื่อกี้
แม่พอแลไปตัดหญ้ามา
โอ้บ้านนี่เป็นคนมาครับ
ลุงเบิ่งจ้างก็บ่พอขนาดกาอยู่พูนยังสิบ่พอเนาะ
มันบ่ออกของเขาเนาะ
หลายกว่านี้อีก
บ้านจะว่ากินกันนะ
มัน นกมากินที่ว่านกมาเก็บกินนะเขานะ ทั้งนกทั้งโน่มาเก็บกิน
ตุ่ม
เช่นเรื่องนี้ถ้ากาบ่พอวันมื้อเนาะ
มีซอกซื้อกาผู้ใดเลือกเอาซื้อมันเพิ่นมาดำ
ว่านเอาแม่
บ้านบ่ทัน
ทันแล้ว
บ่ทันกา เอา
ครับความที่นี่มันซ้ำนี่สินะพอว่านเนี่ยมันจะ เม็ดจะว่าจีมกันอยู่หย่องกันอยู่เลยนะ
ว่านใช่ไหม
แล้วก็เบิ่งเสียงนกนี่เด้นกมันลงมือนึงนี่มืดเป็นต้น
เพราะว่าเข้าต้องมาเท่าไหร่เขา50 โลนะมาว่านนี่
เป่านี่
หลายกว่า
โอ้กลัว50สวดเป่าปกเยอะๆนะ
ไก่หลายก็ไปว่านนะแต่ผมมีครับ
ก็ บางเสียงตัวนกนี้เด้มันก็หลาย พอว่านแล้วก็ลงมากินได้ปะเนี่ย
แม่นคน วันนี้ออกดีแล้วพอแถวแคมนี่นะจุ่มจุ่มจุ่มอยู่
นี่น้ำลึกพด เป็นบางจุดนะบางจุดก็ที่บางจุดก็ห่าง
อ้าวพอแล้วเป็นอย่างเครื่องกลางนะมันคือเป็นจังซั่น
กานี่ก็มันอ่อนด้วยติเดี๋ยวกาน้อย
หมามาเหยียบว่ามันเป็น
กาบ่ฮอดเดือนจังซี่
แม่นตัวหมามันแล่น
อ่อนแลบๆน้อยๆอ่อนๆใบแลบๆอยู่
แม่ลูกได้จากมัดละ
ฮอดเดือนมื้อวานซื่อๆนี่ก็ไปนับมันออก
ฮ่า
บ่ได้จักมัดแค่ด่างลูกนี่ด่างได้มัดเดียวนี่
จะมาตัวปี
โอ้มัดยืดนี่ตอนนั้น
ปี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 
แถวนี้งามเลย ยาวใหญ่
ปีเอามาไหม ปะปีปะปีปะปีเฮ้ยทุกคนปะปีมาเหยียบเขาพอแล้วมาแล้ว
อันเป็นมีน้ำสิได้ดำให้มีอันซอกเฮอรุดได้มีหมดหรอ
สองหื้อนี่บ่
สองเหรอสีดำ
นี่เนาะ
ที่ลุ่มนี่ก็ที่ลุ่มห้านตัวที่สอง
กูบ่ปี้บ่ปี้อย่าเหยียบคอยังน้อย
สองตรงนึง
ฮะ
คอยังน้อยยังมาเหยียบ
แม่น
พ่อบ่ปี้นะ
เพิ่น
ก็มุ่นไปแล้ว
<laughs> ย่างอ้อมไปอ้อมมาอ้อมไปอ้อมมา เพราะปะปีว่าให้นี่เหยียบแล้วแล้วต้องไปให้นั้นต่อ
รักเล็กขนาดละ
ในใจต้องว่าอู้ให้นี่เหยียบมุนหมดละต้องไปให้นั้นก่อนอีกอย่างต้องยืนพักให้คนแหกก่อน
อืม
<laughs> ปะปีทา ย่างมาเมื่อยก็สิโดดลงน้ำเลย นี่
มื้อนี้สิบ่ได้กินข้าวอยู่เนาะแม่เนาะสิได้มื้อเนาะตอนสวยเนาะ
เออนาน
ว้ายหาลาทุกคน
ขนาดยืนซื่อยังสิล้ม
ทุ่งมาว่าสิหานอ
หานอกเขาบ่
ฮะ ฮันโน
ก็แล้วละสิหานอเมื่อ
ฮันโน
อันนี้เขาจะ700-800มัดนี่
นึกว่าให้อีแม่หานอนจาก800นอนซะเนาะ
เออเขาก็ดำไปกาเข้ามาเขาก็สิได้เรืออยู่แถวนั้นแถวนั้น
ยังบ่ได้เอาถึงน้อยๆมันพอเอาไว้
โอ้ยเขาให้เรียบร้อยแล้วมันมาแล้วลืม กินกันแล้วก็เอาไป
บ่ แบบนั้น
ทุกคนเดี๋ยวได้หลายกันแล้วสิถ่ายอัปเดตอีกทีนึง
แม่น
ตอนนี้ก็ได้ประมาณนี้เลยพี่ อันนั้นภาคกลางเลยที่ประเทศบุง
แม่นทุกคน แอนทุกคน
สู้ๆ
สู้ๆ
เดี๋ยวน้องดามาเห็นเอาเอดี
แม่น นี่ทุกคน
ตอนนี้น่ะก็เฮ็ดได้สำนี้แล้วทุกคนนี่ เป็นสองฝั่งเลยโอ้ปะเอ้ย
อุ้ย
ฝั่งคล้ายๆเห็นนี้ฝั่งลาวฝั่งไทยอยู่
เออไอเดียม บอ
ฮะ
ถ้าไอดิมโลกอยู่แถวนี้นะ เฮ็ดเหลี่ยมๆจังซี่พอดีปีกเอาหัวใจเลย
อ๋อชิโนนาตะ
อันนี้นั้นฝั่งลาวนั้นฝั่งไทย
ให้ทุกคนเดี๋ยวสิมานับกากันเพราะว่ากาที่ลกอยู่นาอันนั้นเนาะยังเหลืออยู่เนาะแม่เนาะ
แม่น
แล้วน้ำอยู่นาพัดมีน้อย แล้วก็บ่อยากลกหลายเดี๋ยวสิตายเนาะถ้าน้ำบ่มาเดี๋ยวเข้าเหลืองเขาสิตายเดี๋ยวสินับกันทุกคนว่าแต่เช้า
เดี๋ยวเขาเหลือง
แต่เช้า อ้าวบ่แม่นแต่เช้าเนาะเฮามาตอนจักโมงวะ เฮาลกนี่แม่นประมาณชั่วโมง2 ชั่วโมงเลยเนาะ
แม่น
ให้ทุกคนมานับกัน เดี๋ยว ได้จาก
นับกัน
มัดหนึ่งสองสาม
หนึ่งสอง สามสี่
สี่ห้าหก
ห้าหก
โอ้ย
เจ็ดเอ้ยห้าหก เจ็ด
แปด
แปด 10
11
12
2 3
13 14 16
15 16 17
18
8 19
20
21 21 22 23 24 25 26
3 4 25 26 27 28 29 30
28 เออทั้งหมดเก้า 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40
32 33 34 35 30 10
พูด 40แล้วกันเนาะไอ้เนาะ
ว้าย
ไอ้เนาะ
โอ้โห34ว่ะ
40
40โอ้41 42 43 44 45 46 47 48
49
ไม่49 50 51 52 53 54 55 56 57 อีกสามมัดทั้งคน60
ไอ้ดีเว้ยหาน้ำคน
น้ำพ่อคุณ
เลย เนย
น้ำพ่อคุณเอาแม่เมื่อ
กาสิลมมันน่ะจักโทรศัพท์ยังอยากโหลดน้ำเขา
โอ้
เห็นไหม
ได้ยิน
มาลายดิมดังไฟไอ้ด้าตำเขาเบื่อ
เยี่ย
มันสิแกกนอ
เรียม ไอ้เรียม
โหไอ้แม่ว่าแม่เด้าเอวเอเลยแม่จับโทรศัพท์มันสีพลาคิดตมไปเลยลมเทมเห็นนะ
เกือบ
ภาพมันสั้นนะโอ้
โอ้ยตายยักมา
นี่ทุกคน อีกหน่อยนึงดิให้ได้ครึ่งนึงละเอ้ยโบแมนฮอนได้ครึ่งนึง
ไปคลิปไปคลิป จับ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 
โอเคทุกคนส่วนคลิปนี้ก็ที่ขอตัวป้าผมปี้ <laughs> ปานตุงมาตกน้ำ โอเคทุกคนจังในคลิปนี้ก็ที่ขอตัวลาไปก่อนเนาะก็ฝากทุกคนดูโฆษณาให้น้องดรีมกับน้องด้าด้วยนะคะจบคลิปนี้ก็ขอขอบคุณที่ทุกคนมาดูคลิปน้องดรีมกับน้องด้าแต่ต้นจนจบจบคลิปนี้ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องดรีมกับน้องด้าคลิปต่อไป และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องน้องดรีมน้องด้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีสวัสดีนะคะ ทุกคนบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านะคะ นี่
ไอ้ดีน้องหาแต่ฮู้ว่าคิ้วน้องมีขี้ตม
ฝ่ายว่าลิงส่ง
แกกโอ้
บ๊ายบาย
บาย